อะใครจะไปเที่ยวกันคะ ไปเที่ยวไหมคะ อะไปเที่ยว ไปเที่ยวต้องนั่งคาร์ซีทนะคะ อ่าฮะ ชอบไหมคะ โอ้ เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อนนะคะลูก คาดเข็มขัดก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทาง ปึ๊บโอเค ล็อกปลอดภัยแล้วก็จะขึ้นสีเขียวนะคะ รุ่นนี้หมุนได้ 360 องศานะคะ มันก็จะทำให้ขึ้นลงง่ายนะคะ อ้าว เด็กเล็กต้องนั่งหันหลังไปเข้าหาเบาะหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเค รุ่นนี้ APRAMO UNIQUE นะคะ น้องทับทิมชอบมากเลย นั่งแล้วก็ไม่ร้องไห้แล้วก็หลับดีมากเลยค่ะ
เรามาถึงฟาร์มกันแล้วนะคะ มาถึงได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่ะ แต่น้องทับทิมยังหลับอยู่บนคาร์ซีทอย่างสบายอกสบายใจนะคะ คุณแม่อย่างเราก็มีหน้าที่รอค่ะ รอลูกตื่นนะคะ คาร์ซีทตัวนี้นะคะ น้องทับทิมนั่งทีไรหลับทุกทีค่ะ แม่ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่แม่เลือกไม่ผิดจริงๆ เป็นเตียงเคลื่อนที่ให้กับลูกได้เลยเนาะ APRAMO UNIQUE นะคะ ถ้าใครอยากตามได้เลยค่ะ